ครับสวัสดีครับ พบกับผมช่อง Anan Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูมะนาวนะครับ วันนี้จะมาทำมะนาวใส่ น้ำชามะนาวนะครับ เรามาเลือกลูกมะนาวกันนะครับ มะนาวนะครับตอนนี้ผมก็ปลูกได้ประมาณสัก3 ปีได้แล้วนะครับ เริ่มออกลูกออกผล นะครับ ลูกก็สวยงามนะครับ โต เท่าไข่ไก่นะครับ ลูกนี้ลูกใหญ่นะครับ ครับผม เดี๋ยวยังไงติดตามกันเลยนะครับว่า ผมจะพาไป หั่นมะนาวใส่กับน้ำชามะนาวครับ เอาแล้วครับผมเพื่อนๆ หลังจากผมได้ลูกมะนาวมาแล้ว1ลูกนะครับ เรามาหั่นกันเลย เชือบ ตัดครึ่งแล้วนะครับ แล้วก็หั่นเป็น เสี้ยวเล็กๆนะครับ ให้ดูสวยงามมือใหม่นะครับ ค่อนข้างยากลำบากนิดนึง เรียบร้อยครับผมเป็นไงครับ มะนาวสดจากต้น เดี๋ยวเราจะทำการใส่ลงไป ในน้ำชามะนาว ที่เราเตรียมไว้นะครับ ชามะนาวปั่น ใส่ลงไป นี่นะครับสวยงาม ปิดฝา เรียบร้อยครับชามะนาวปั่น เพื่อนๆลองทำกันดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ